สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 9 ตุลาคม อุบลราชธานีเช้านี้แดดจัด มากนะครับ แต่ว่า ระดับน้ำเห็นสภาพเส้นทางอย่างเงี้ยในเมืองนะครับ ส่วนที่เป็นยังเป็นโคกๆอยู่เนี่ย แต่ว่าระดับน้ำของแม่น้ำมูลนี่ ยังเพิ่มระดับสูงขึ้น แต่ก็โอเคในอัตราที่ ลดลงนะครับ เพราะว่า เข้าใจว่า อาจจะด้วยฝนที่ลดลงด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำ ในแม่น้ำมูลก็เร่งระบายออกไปด้วย แม้จะมีมวลน้ำจากทาง ต้นน้ำโน่นทางขอนแก่น ชัยภูมินะครับ หรือว่าทาง นครราชสีมาสุรินทร์ศรีสะเกษมาถึงเนี่ย มันก็ ขึ้นอยู่แต่ไม่มาก แต่เนี่ยครับ พอเข้ามาเขตชุมชน ชั้นในเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่า <coughs> มี น้ำท่วมขังผิวจราจร อันนี้เป็นบริเวณ แยก จำปาหอมนะครับ ก็น้ำก็สูงพอสมควร อันนี้ทาง เทศบาลเองก็มาตั้งป้าย ห้ามผ่านแล้วนะครับเนี่ยแถวตลาด บันดูนะครับ ตรง โอ้ยน้ำสูงพอสมควรนะครับ ดูระดับน้ำ ตามที่สถานีวัดน้ำ อำเภอเมืองอุบลเนี่ย เช้านี้ก็ขึ้นมาระดับหนึ่งอะ ตัวเลขขึ้นมาประมาณสัก 4-5 เซนติเมตรนะครับจากเมื่อวานนี้นะครับในเวลาใกล้เคียงกัน24 ชั่วโมงขึ้นมา 4-5 เซนติเมตรนะครับ ก็ เป็นอัตราการเพิ่มขึ้นที่ลดลงแต่ก็ ต้องยอมรับแหละว่า ทุกเซนติเมตรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยตอนนี้มันคือน้ำมัน overbank แล้วมันล้นตลิ่งไปแล้วนะครับ เหตุหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นด้วยความสูงที่ไม่มากเนี่ย ก็เพราะว่ามันน้ำมันแผ่แล้วมันไม่ใช่อยู่ ในลำน้ำนะครับ มันเป็นน้ำที่ แผ่กระจายไปแล้วมันกว้างมันก็อะละมันก็เลยทำให้มัน ความสูงมันไม่เพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ แต่ก็ <coughs> ทุกเซนติเมตรที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันสร้าง <laughs> เขาเรียกว่า ผลกระทบนะครับความไม่สะดวก นะมันร้านรวงการค้าการขายตามวิถีชีวิตการทำมาหากินมันลำบากแล้วครับตอนนี้นะครับเพียงแต่ว่าเอาละมัน เราเห็นสัญญาณว่ามันจะ ทรงๆแล้วนะครับใกล้จะพีคแล้ว เดิมคิดว่าจะพีคตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ แต่วันนี้มันก็ยังเลยเมื่อวานขึ้นมาอีกประมาณ 4-5 เซนติเมตรนะครับ โอเค <coughs> ผมได้ตัวเลขมาแล้ว <coughs> จากสถานีวัดน้ำ M7 นะครับ กรมชลประทานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ให้ข้อมูลระดับน้ำไว้เช้านี้6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับ บวก 116.41 41 41 42 41 42 116.41 นะครับ <coughs> ก็สูงกว่าเมื่อวานนี้ ประมาณ 4 เซนติเมตรนะครับ เมื่อวานนี้ 116.37 เมตรนะครับ ไอ้เรื่องน้ำเนี่ย เรื่อ <coughs> งระดับเนี่ยมันเป็นระดับอ้างอิงทั้งนั้นแหละนะครับ คือ เอาไปอ้างอิงจุดอื่นลำบาก ไม่ใช่ลำบาก ไม่ได้โดยตรงเลยซะทีเดียวนะครับเพราะสถานีแต่ละจุดเนี่ยมันก็มี <coughs> ความลาดชัน ของ ภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่าง <coughs> วันนี้ที่อุบลราชธานีเนี่ย สถานีวัดของเราวัดมีตัวเลขบวก 116.41 นะครับ นั่น คือจาก มาเทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ แต่ว่าตัวเลขของ ความลึก ของ น้ำณสถานะตำแหน่งสถานีวัดน้ำเนี่ยนะครับจากท้องน้ำเนี่ย ตัวเลขเนี่ย มันก็อันนี้ของจริง คือว่ามันลึกเท่าไหร่นะครับ ไอ้เมื่อกี้มันเป็นระดับอ้างอิงมาจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ เพื่อจะได้เป็นตัว ชี้วัด ว่าทั้งลุ่มน้ำเนี่ยตอนนี้มันมี ระดับน้ำตลอดลำน้ำก็เรียกโปรไฟล์การไหลของน้ำในลำน้ำเนี่ยอยู่ที่ ระดับใดบ้างนะครับ สถานีอุบลราชธานีที่อำเภอเมืองเนี่ย บวก105นะครับบวก105เอาง่ายๆนะครับ ท้องน้ำอ่ะ บวก105 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับนั่นหมายความว่า <coughs> แต่106ก็1เมตรนะครับหมายว่าความลึกของน้ำนะครับณวันนี้มัน116 116.4 116.41 เมตร รทกนะครับระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ Mean Sea Level เนี่ย นั่นหมายความว่าและความลึกของน้ำ ของแม่น้ำมูลณตำแหน่งสถานีวัดวันนี้ โดยประมาณนะครับ 11 เมตรนะคือ 116.41 แหละลบ 105 นะครับ ก็ 11 เมตร 41 เซนนะครับ นี่คือตัวเลข เอาง่ายๆดูง่ายๆก่อนนะครับแต่ก็บอกว่า ไอ้ตัวนี้สำคัญเพราะว่า มัน จะเป็นตัวไปเทียบแล้วระหว่างตลิ่งทั้งสองฝั่งตลิ่งสองฝั่งตลิ่งแม่น้ำมูลฝั่งซ้ายทางซ้ายมือนะครับพอมองไปตามลำน้ำทางน้ำไหลออกนะครับ มองไปตามแม่น้ำโขง ฝั่งซ้ายก็คือเมืองอำเภอเมืองใช่ไหมครับแต่ตลิ่งฝั่งเนี้ย ความสูงโดย ของตลิ่งพื้นตลิ่งเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ พื้นที่ดอนนะครับพื้นที่โคกสูงโดยทั่วไปนะครับ ที่เป็นถนนนะเอาง่ายๆเป็นถนนที่เขาทำเป็นถนนเลียบแม่น้ำมูลตอนนี้ บวก115 เมตรโดยประมาณนะครับถนน ตรงบริเวณแถวตลาดใหญ่เนี่ย แต่เลย115เมื่อไหร่ก็คือน้ำท่วมนะครับวันนี้เนี่ย มัน116กว่าแล้วตรงแถวนั้นที่เราขับรถไปเที่ยววันก่อนไปเดินไปเล่นวันก่อนเนี่ยท่วมเป็นเมตรแล้วนะครับ ก็ แต่ว่า ตัวสะพานเองตัว สะพานเสรีประชาธิปไตยเองหรือว่าตรง บริเวณตลาดใหญ่ข้างบนเนี่ยมันเป็นเนินตรงนี้บวก120กว่าแล้วครับ125 126แล้วนะครับสูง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 มาก อาจจะเป็นจุดที่สูงที่สุดในโซนนี้ด้วยซ้ำนะครับ แม้แต่สูงกว่าสนามบินอุบลอีกเอาสนามบินอุบลมี120บวกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ตรงตลาดใหญ่เนี่ยเนินตัวนั้นน่ะสูงประมาณ125เมตรอ่ะก็ถ้าดูตาม เส้น ค่าระดับ contour line นะครับ คราวนี้มาพูดถึงน้ำเนี่ย น้ำลึก11เมตร40เซนเนี่ย มันเป็นระดับน้ำลึก ขึ้นสูงสุดหรือยัง ยังไม่ใช่นะครับปี 2521 ที่เรา มีข้อมูลบันทึก น้ำท่วมใหญ่นะครับณวันนั้นน่ะ12เมตร79เซน80เซนนะครับ ก็คือ ยังเหลืออีกเมตร40 เซนอ่ะเอาง่ายๆนะครับ ที่จะไปถึงวันนั้นนะครับแต่ว่ามันเลยปี62มาแล้วปี62นี่ เราเลยมา หลายเซนแล้วนะครับประมาณ 50-60 เซนแล้ววันนี้นะครับ นั่นหมายความว่า พื้นที่ ชั้นในของ เมืองอุบลเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วล่ะนะน้ำเริ่มแย่เข้ามาแล้ว ทุกเซนติเมตรที่ขึ้นก็คือมันจะลุกคืบไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า มันข้อดีของการ ที่น้ำมันพอมันล้นตลิ่งไปแล้วมันแผ่ขยายไปแล้วมันถึงมีปริมาณน้ำมามากขึ้น มันก็ระดับมันก็สูงขึ้นไม่มากนะครับเพราะว่ามันแผ่แล้วนี่มันกระจายแล้วมันโอกาสที่มันจะ ถ้ามันยังอยู่ในช่องแคบๆลำน้ำเนี่ยมันโอ้ขึ้นสูงเร็วนะครับแต่ว่าตอนนี้มันขึ้นไม่เร็วแล้วล่ะเพราะว่ามันน้ำมันแผ่แล้วกว้างแล้วแต่คราวนี้มัน อัตราการ พื้นที่มันจะ กินบริเวณกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ เวลาจะลดลงเนี่ยมันก็จะลดลง ยากแล้วเพราะปริมาณน้ำมันจะเยอะนะครับ เราได้ยินตัวเลข จากที่ทางขอนแก่นน่ะให้ข้อมูลมาเมื่อวานนี้บอกว่าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยตอนนี้ความจุ 120% ไปแล้วเกินนะครับ มันเกิน 120% เนี่ยมันต้องปล่อยน้ำอ่ะเพราะว่ามันไม่ไหว เก็บไว้เกินกำลังอัตรากำลังมากๆก็ เขื่อนก็มีความเสี่ยงที่ความปลอดภัยนะครับ เขาก็เร่งปล่อยปกติบอกว่า35ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ย <coughs> ก็จะเพิ่มเป็น50ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นี่เขาเก็บ 2,000 กว่าล้านนะครับ 2,000 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรความจุนะครับ ซึ่งก็ต้องปล่อยวันละ50ล้านน่ะคราวนี้ พื้นที่ท้ายเขื่อน ก็ต้อง เตรียมรับผลกระทบอ่ะเห็นทางท่านผู้ว่าก็ได้ ผู้ว่าขอนแก่นนะครับก็ได้ประสานฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้ว ในแนวเส้นทางน้ำพอง ข้างล่างเนี่ยที่จะ รับน้ำมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งปล่อยเต็มที่แล้วคาดว่าจะปล่อยเต็มที่แล้วเพราะน้ำไหลเข้าเขื่อนมากนะครับ50ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันนะครับ ก็ไล่ละมา อำเภอ ด้านล่างอ่ะ เขาเอา อำเภอเมืองขอนแก่นอ่ะก็รับเต็มๆเพราะเป็นพื้นที่ต่ำนะครับ แล้วก็หมายไหลมารวมน้ำพองไหลมารวมแม่น้ำชีนะครับ ไหลเข้ามหาสารคามฝายคุยเชือกแถวนั้นอ่ะมหาสารคาม ร้อยเอ็ดก็จะเป็นพื้นที่ต่อไปเนี่ยเราจะเห็นน้ำท่วมในโซนนี้เพิ่มขึ้นโดยที่ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าเป็นน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ อันนี้เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยถามว่าเราชาวอุบลเนี่ย <coughs> ต้องกังวลแค่ไหนณชั่วโมงนี้นะครับ ก็ยังไกลอยู่เพราะว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์จะไหลมาถึงอุบลราชธานีเนี่ย มัน7 วัน 10 วันเนี่ยเป็นต้นไปนะกว่าจะมาถึงนะครับ ก็ ถ้าไม่มีอะไรมาซ้ำเติมมีฝนหนักๆทางอุบลก็คงจะ คลี่คลายพอที่จะรับน้ำระบายมาจากเขื่อนอุบลรัตน์ได้นะครับก็หวังว่าน้ำมวลน้ำจากศรีสะเกษซึ่งจำนวนมากตอนนี้สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยจะไหลผ่านสถานีอุบลในไม่กี่วันเนี่ยวันช่วงนี้แหละครับช่วงพีควันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย ก็หวังว่าก้อนนี้จะผ่านไปเสียก่อนที่น้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์จะมาสมทบกันนะครับในสัปดาห์ถัดไปปลายเดือน ตุลาคมนะครับแต่ว่า เราดูตัวเลข50 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ย มันเพิ่มระดับน้ำของแม่น้ำมูลได้ ไม่มากหรอกเอาว่ากันอย่างนั้นดีกว่านะครับแล้วก็ แต่ก็อย่าวางใจแต่เพียงแต่ว่ามาดูตัวเลขแล้วมันเราแม่น้ำมูลเราณวันนี้ คือตัวโดยระดับน้ำแบบนี้อัตราการไหลของแม่น้ำมูลเนี่ยที่ไหลผ่านแม่น้ำมูลวันนี้ ตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ 5,500 บวกนะครับ 5,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีบวกนะครับถามว่าเยอะขนาดไหนครับ 5,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย บางทีมันก็พูดยากอ่ะผมแต่ว่าเอาเราก็ถกกันพอให้เป็นพอให้เห็นภาพนะครับ มันเยอะนะแม่น้ำมูลนะวันนี้ เขื่อนเจ้าพระยาน่ะแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะน้ำไหลผ่านเขื่อนเนี่ยวันนี้ ยังไม่ถึง 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีอ่ะเอางั้นดีกว่านะครับคือถ้าเกิน 3,000 ก็วิกฤตอ่ะ <laughs> ใช่ไหมครับกรุงเทพวิกฤตนะครับ เอา แม่น้ำมูลวันนี้ 5,500 ตัวเลขที่กรมชลประทานให้ไว้เมื่อวันซืนนี้นะครับ 5,500 5,600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เยอะมากนะครับเกือบจะ2 เท่าของแม่น้ำเจ้าพระยานะวันนี้ น้ำที่ผ่านแม่น้ำมูลทุกๆวินาทีเนี่ยนะครับ เยอะมากนะครับ มันเยอะขนาดไหนอ่ะพอมา convert กลับไปหาไอ้คำว่า50 ล้านลูกบาศก์เมตรที่จะออกมาจาก เขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย 5,500 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีนะครับ คิดง่ายๆหนึ่งวินาทีก็คือ 5,500 ลูกบาศก์เมตรนะ60 วินาทีก็ คูณเข้าไปนะครับ 300,000 นะครับ ต่อนาที 60 วินะครับก็คือนาที6 3 แสนกว่านั้นลูกบาศก์เมตรต่อนาที ถ้า1ชั่วโมงล่ะก็คือ60นาทีคูณ60ก็ไปอีก6 38กลมๆอ่ะ18ล้านถึง20ล้าน ลูกบาศก์เมตรนะครับต่อชั่วโมง น้ำแม่น้ำมูลวันนี้นะ ไหลในอัตราประมาณ20ล้านลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง เยอะเยอะมากเยอะมาก เยอะมากๆนะครับ วันหนึ่ง24ชั่วโมงอ่ะพวกเราคิดเอาสิ24ชั่วโมงคูณเข้าไป เอากลมๆอ่ะไม่คิดอะไรมากก็12 12 10 12 2มัน24อ่ะ มัน4ใช่ไหมครับ20ล้านอ่ะ12ถ้า12ชั่วโมงก็24 240ล้าน24ชั่วโมงก็ประมาณ480ล้านกลมๆนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อน400ถึงเอาว่า450ล้าน มี400ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน น้ำที่ไหลผ่านอุบลราชธานีวันนี้ ทุกวันนะครับวันละ400ล้านลูกบาศก์เมตร มหาศาลนะมวลน้ำมหาศาลนะครับ คือพูดง่ายๆว่า เพิ่มอีก50ล้าน จากเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ย ก็เป็นปัญหาแหละนะเพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มระดับน้ำขึ้นมาอีกไม่มากอ่ะดูตัวเลขก็คงประมาณสัก5เซน10เซนอย่างนี้ดีกว่า20เซนเต็มที่นะครับ เพราะว่า มันพอยิ่งน้ำมัน ล้นตลิ่งไปแล้วมันแผ่ไปมากเนี่ย มันก็ยิ่งกระจายไปมากความสูงของน้ำที่เพิ่มขึ้นมันก็จะไม่มากเอางั้นแหละครับเพียงแต่ว่าผลกระทบมันก็จะเป็นบริเวณกว้างแหละนะครับ ส่วนที่ไม่เคยท่วม10เซน20เซนก็ไม่ได้ลำบากอะไรอ่ะแต่ถ้า ส่วนที่อยู่ตรงคางแล้วเนี่ย <laughs> ขึ้นไป10เซน มันก็คือจมูกมันก็คือหัวนะครับมันผลกระทบมันก็ประเมินค่าแบบเทียบเคียงกันไม่ได้นะครับ ก็ให้เป็นข้อมูลไว้เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับว่าน้ำแม่น้ำมูลวันนี้ไหลผ่านเมืองอุบลเนี่ย วันละร่วมๆ400ล้านลูกบาศก์เมตร400ล้านลูกบาศก์เมตรมันเยอะขนาดไหนพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขื่อนอุบลรัตน์มี 2,000 3,000 เนี่ย ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย4 7 28เอาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน้ำถ้าน้ำแบบไหลแบบ แม่น้ำมูลวันนี้นะไหลสัปดาห์เดียวเขื่อนอุบลรัตน์เกลี้ยง <laughs> จากที่มีน้ำเต็มเขื่อนนะครับเกลี้ยงเลยนะครับสัปดาห์เดียวแค่นั้นแหละนะครับมันเยอะขนาดนั้นน่ะแม่น้ำมูลนะครับ ซึ่ง เอาล่ะมันเราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บริหารจัดการอ่ะ ให้อย่างให้เป็นไปด้วยความ ปลอดภัยนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งไม่ให้ได้ผลกระทบกับพี่น้องที่อยู่บริเวณลุ่มที่ลุ่มต่ำนะครับ แล้วก็แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของ <coughs> เขื่อนด้วยแล้วก็ พี่น้องที่อยู่ใต้เขื่อนถ้าเกิดปัญหาเขื่อนไม่ปลอดภัยก็จะเป็นปัญหาอีกก็ เอาใจช่วยนะครับให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเขาก็ทำงานอย่างหนักแหละช่วงนี้นะครับอะไรที่พอจะ พร่องได้ เพิ่มได้ ก็จัดการแต่ว่าเอาละมันเรื่องน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับมนุษย์เราพวกเราเองนี่ก็มีส่วนทำให้มัน ผิดเพี้ยนไปจากธรรมชาตินะครับถามว่าธรรมชาติมันท่วมไหมมันก็คงจะท่วมแหละ แต่ว่ามันในวันที่บ้านเมืองเจริญขึ้นเนี่ยความเสียหายมันก็มากขึ้น ชุมชนมันหนาแน่นขึ้นถูกไหมครับมันสิ่งปลูกสร้างมันเยอะมันไปกีดขวางทางน้ำ ก็ปล่อยให้มันไหลไปตามธรรมชาติอ่ะมันน่าจะดีที่สุดแล้วล่ะนะครับ คือน้ำถ้ามันแผ่ไปแล้ว กระจายไปแล้วมันก็ขึ้นไม่มากแล้วก็อยู่กับมันนะครับ ส่วนที่เสียหายมันก็ไปว่าไปฟื้นฟูเยียวยากันนะครับ แต่อย่าไปกักมันไว้นะครับ <laughs> คือไปขืนไปกักมันไว้นี่มันจะสูงกว่านี้แล้วมันจะเพิ่มพลัง สร้างความเสียหายได้มากกว่านี้อีกนะครับก็ ติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับมีโอกาสมา อัปเดตกัน ในวันต่อๆไปวันนี้ ยินดีที่ได้พบกันนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ